สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นั่นเองก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะเป็นคลิปอัปเดตกิจกรรมอย่างเช่นเคยนะครับก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะฮะหลังจากที่ตู้กาชานะครับนกวายเพิ่งจะหมดไปนะครับผมก็เรามาดูกันต่อนะครับว่ามันมีอะไรมาให้เราเล่นอีกนะครับก็อย่าติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมคลิปอื่นก็ได้ผ่าน playlist Mega Monster ได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางนึงก็คือการกด Super Thanks ขอบคุณนะครับใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดให้ช่องได้เช่นกันนะครับผมโอเคก็สำหรับเกมนี้นะ Mega Monster นะก็คลิปอื่นๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการเทคนิคการเล่นการสอนหาของอัพพลังต่างๆนะครับการผ่านด่านก็สามารถเข้าไปดูใน playlist Mega Monster ได้เลยนะครับก็เคยทำไว้นะครับค่อนข้างเยอะอยู่นะครับประมาณเกือบร้อยคลิปแล้วนะฮะแล้วก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลังๆก็จะเป็นพวกคลิปอัพกิจกรรมนะประมาณนี้นะครับก็ อัพคละกันไปนะครับผมโอเคเรามาดูกิจกรรมครับในส่วนของกิจกรรมนะครับสุ่มเทพการันตีเนี่ยยังไม่มีนะรอสักวันสองวันนะครับผมก็จะมีกิจกรรมอื่นเข้ามาทดแทนนะครับในส่วนของ World Boss เนี่ยยังอยู่นะก็จะเป็นของ Full Din นะฮะ Lucky Spin ครับก็จะเป็นในส่วนของตู้เพชรเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังอยู่นะครับผมแล้วก็นี่ครับกิจกรรมคงค้างครับ เซเว่น Day Login นะครับให้มากดได้เลยนะครับในวันที่สามแล้วนะ โอเคก็จะมีเพชรแจกทุกวันแล้วก็สุดท้ายจะเป็น Legendary Universal Shard นะครับอีกสามชิ้นนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับผมก็ไปดูกันต่อก็จะมีในส่วนของอ่ากิจกรรม Time Limit นะฮะ Time Limit นะครับก็หายไปหมดเลยนะครับผมก็จะมีในส่วนของแจกเพชรรายสัปดาห์แล้วนะครับสามสิบนะครับแค่นี้นะครับที่เหลือก็ยังมีแพ็ก Darkrai ครับยังคงอยู่นะสามสิบห้าบาทนะครับแค่ตัวเดียวเท่านั้นตอนนี้นะที่เหลือหายหมดนะครับผม โอเคกิจกรรมแลกเปลี่ยนหายไปหมดแล้วนะครับผมอ่าต่อมา Carnival ครับ Carnival เนี่ยจะเป็นกิจกรรมคงค้างนะครับเหลืออีกระยะเวลาอีกสี่วันก็มาทำกิจกรรมซะนะครับอย่างเงี้ยก็เป็นกิจกรรมใช้ทองนะอย่างผมเนี่ยก็จะรับของได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้ กระติกที่มันให้แดงๆเนี่ยนะครับ ไอ้ผมรับของให้หมดก่อนนะฮะคือมาทำกิจกรรมคือถ้าเกิดใครดูกิจกรรมที่แล้วที่ผมรีวิวจะรู้วิธีการเล่นนะก็มารับของได้นะฮะ อ่ะก็สำหรับไอ ไอเทมที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เอาได้แล้วเหรอทีเดียวเลย เนี่ยครับจะเป็นแบบนี้นะครับมันสามารถกดแล้วก็อ่ากดเปิดได้เห็นไหมฮะเนี่ยจะได้ของได้อะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ ดูชาร์ตผมเพียบเลยนะครับยังไม่ได้ใช้นะครับผมอ่าโอเคก็ต่อมาเป็นเรื่อง part ก็ปกติเนาะสำหรับ part ก็ กดปกติอ่ะโอเค แล้วก็นะฮะสิ่งที่อ่าเพิ่มเติมเข้ามาครับที่ผมเห็นก็จะเป็นในส่วนของนี่เลย Lucky Flip นะฮะกิจกรรม Lucky Flip กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ Lucky Flip เนี่ยก็จะมี preview ของรางวัลนะครับ ด้านขวามือขวาบนนะ ก็จะมีในส่วนของทองนะฮะเอ้ยของเพชรนะฮะผมแล้วก็จะมี Legendary Universal Stone นะครับ แล้วก็มี Metamon นะครับ S บวกนี่ครับ แล้วก็นี่เลยอย่างเท่เลยครับ skin นะฮะ Flame Match Primal Groudon นะครับ เป็น skin Groudon นะฮะ รับกันไปเลยนะครับผมเพียงแค่คุณเล่นกิจกรรม Lucky Flip ไปเรื่อยๆนะ ก็กิจกรรม Lucky Flip จะให้เราเปิดฟรีได้ สอง ช่องต่อวันนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปิดได้มากกว่านี้นะฮะ เราก็แค่มาทำกิจกรรมทางด้านขวามือนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ก็จะมีการเติมเงินนะครับ เติมเพชร หนึ่งร้อยยี่สิบ เพชรถึง หนึ่งพัน นะครับผมก็รับแต้มไปเปิด Lucky Flip ได้นะครับผม แล้วก็จะมีการใช้จ่ายเพชรนะครับ สองร้อยสาม ครั้งนะครับผม แล้วก็มีการเข้า Fortune ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีเคลียร์ Common Dungeon ปกตินะครับ สามสิบ ครั้ง แล้วก็เล่น Arena ห้า ครั้ง แล้วก็ซื้อ Stamina นะครับ สอง ครั้งเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ ก็เดี๋ยวผมเอาพลังกายไปใช้ก่อนแล้วผมจะกลับมาเล่นให้ดูอ่ะเปิดฟรีก่อนนะครับอันดับแรก ถ้าเราเจอนะครับ ถ้าเราเจอทองซ้ายมือนะ หนึ่งแสน เค เนี่ยนะครับ เราก็จะ Lucky Flip มันจะอ่ามันจะทำการรีใหม่นะ เพื่อที่จะลุ้นรางวัลถัดไปนั่นเองนะฮะอ่ะตรงนี้นะครับ ต่อมา Value Pack นะฮะเขาก็จะแจกเพชรเรานะครับหนึ่งร้อยเพชรเนาะนี่ครับหนึ่งร้อยเพชรเนาะแจกเล็กๆน้อยๆเนาะประมาณนี้ครับสามร้อยเพชรทั้งหมดนะอ่ะดูที่กระเป๋ากันหน่อยนึงนะกระเป๋าก็ไม่มีอะไรครับ ก็มารับของได้นะครับ ไม่มีอะไรตรงนี้เป็นของรายวันปกตินะฮะอ่าต่อมานะครับกิจกรรมในนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เน้นไปทางด้าน Lucky Flip ที่มีกิจกรรมเพิ่มเติมเข้ามาอีกประมาณวันถึงสองวันแหละจะมีเทพการันตีเข้าแล้วแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามที่ช่องผมได้เลยนะครับว่าจะมีตัวไหนเข้ามาแต่ว่าที่น่าสนใจในรอบนี้คือ skin นะครับผมน่าสนใจมากๆนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวผมจะอ่าไปกวาดล้างให้ดูนะครับผมกวาดล้างให้ดูนะฮะเพื่อที่จะโละพลังงานก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการซื้อพลังกายให้ดูนะฮะนี่ให้ดูนะครับว่ามันได้สิทธิ์ในการเล่นเพิ่มเติมนะครับ สมมตินะครับอ่ะผมจะซื้อพลังกายเขาบอกซื้อแค่สองครั้งพอนี่ครับผ่านแล้วนี่ครับเอ้ยซื้อกี่ครั้งซื้อสองครั้งเอออ่าพลังงานพลังงานคุณเต็มนะครับให้ให้คุณไปใช้หมดก่อนนะโอเคเดี๋ยวผมไปใช้ต่อนะครับผมแค่นี้ คือพลังกายผมไม่ค่อยได้ลงผมดองพลังกายไว้นะครับอ่ะโอเค แค่นี้เองนะครับอ่า Lucky Flip ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผ่านแล้วเห็นปะเนี่ยพอเราทำอ่าภารกิจผ่านใช่ไหมฮะเคลียร์ dungeon สามสิบ ครั้งอ่าพลังกายด้วยแถมให้อีกหนึ่งครั้ง นี่ได้สองได้สิทธิ์สองครั้งเลยผมคีรันเจียนนะครับสามสิบครั้งซื้อ stamina นะครับสองครั้งผมได้สิทธิ์ในการเปิด Lucky Flip สองครั้งในหนึ่งวันเนี่ยคุณจะเปิด Lucky Flip ได้กี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับฟรีๆเพิ่มอีกหกครั้งบวกกันในแต่ละวันอีกสองเป็นแปดครั้งนะฮะอ่ะเปิดไปเลยครับอีกสองครั้ง อ่ะเปิดไปเลยเหมือนบิงโกครับอ่ะประมาณนี้นี่ก็มาลองเล่นกันดูได้นะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสั้นๆนะก็ อ่ะขอให้สนุกกับการเล่นเกม Mega Monster นะครับก็ อ่า สงสัยอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับท่านชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ